สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตรงหน้าแปลงถั่วที่ปิ๊กปลูกเมื่อวานวันก่อนๆนะคะ วันนี้วันที่3ของการหลังจากการปลูกนะคะ นับจากวันแรกเป็นวันที่1นะคะ เมื่อวานวันที่2วันนี้วันที่3นะคะ ปิ๊กเอาการเจริญเติบโตของต้นถั่วมาให้ชมค่ะ เอาการเจริญเติบโตของต้นถั่วมาให้ชมค่ะ ตรงข้างๆนั้นจะเห็นยอดอะไรบางอย่างนะคะ เป็นยอด นี่นะ ขอโทษทีนะ เอาออกก่อนเนาะ มันไม่เห็น เอาออกไปเปลี่ยนไว้ที่ใหม่ เป็นยอดของโรสแมรี่ค่ะ ปิ๊กเอามาชำไว้ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดก่อนนะคะ เครื่องบิน ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ จะซูมให้ดูนะคะ เป็นอย่างไรคะต้นถั่ว เขามีใบ มียอดแตกขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ตรงนั้นจะเป็น นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะงามมากเลยค่ะ ใบเขาจะแบบสดใสชูขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ แบบว่าฟื้นตัวได้เร็วมากค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง ทุกต้นจะงามเลยค่ะ แบบว่างามแบบรวดเร็วมากเลย ไม่ต้องได้ใช้ปุ๋ยไอ้น้ำตาลปุ๋ยอะไรนะคะ ที่เราซื้อกันนะ เพราะว่าที่นี่เรื่องปุ๋ยเนี่ยมีขายค่ะ แต่ว่ามันจะหาซื้อยากหน่อย มันจะราคาแพงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ปุ๋ยโรยผสมตอนที่หมักปุ๋ยคอกนะคะ นี่ค่ะเขาจะสวยมากเลย ฝนตกค่ะ ปิ๊กเลยไม่ได้รดน้ำสบายใจไปเลย เดี๋ยวถ้าเขาแดดนะคะ เขาจะยิ่งโตเร็วขึ้นเร็วขึ้นกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นพริกนะคะ ปิ๊กหว่านเมล็ดผักลงตรงนั้นแล้วปิ๊กก็เลยเอาต้นพริกมาฝังกระถาง เอากระถางพริกมาฝังไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่า พริกอยู่ในกระถางถ้าเราเอามาวางในสวนเฉยๆอย่างนี้ บางทีถ้ามันแดดร้อนๆจัดๆพริกมันจะเฉา กระถางมันจะแห้งเร็ว แล้วก็เราต้องได้รดน้ำบ่อยๆค่ะ ทีนี้ปิ๊กก็เลยเอามาฝังไว้ในดินนะคะ ฝังในดินแบบนี้เลยค่ะ ฝังลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วปิ๊กก็เอาฟางอะไรคลุมไว้ ก็หลอกเขาให้กับว่าเหมือนเขาอยู่ในดินนะคะ เพราะว่าพริกถ้าอยู่ในกระถางถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่บำรุงอะไรดีๆ ไม่เปลี่ยนดินบางครั้ง พริกก็จะ ไม่งามนะคะ งามแต่ว่า มันก็จะต้องคอยเปลี่ยนดินนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาฝังไว้อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยู่ในดินนะคะ ซื้อมาค่ะพริกสองกระถางนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะ เพราะว่าที่ปิ๊กเพาะไว้อะมันเฉาตายมันอยู่ในบ้านนานเกินไปเราไม่มีกรีนเฮาส์เนาะ ทีนี้มันก็เลยเฉาไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะปิ๊กเอาวางใกล้ฮีเตอร์เนาะ อันนี้ก็เลยไปเจอมาก็เลยซื้อมา2ต้นค่ะ ซื้อมา2กระถาง กระถางเขาจะเป็นกระถางเล็กนะคะปิ๊กก็เอามาลงกระถางใหม่แล้วก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรให้เขา
นี่ค่ะ
เขาก็
เราต้องเด็ดนะคะเราต้องเด็ดใบเขา
ออกดอกออกผลค่ะปิ๊กก็เก็บ อันนี้แหละค่ะ มีอยู่2ต้นนี่แหละ ว่าจะไปหาซื้อมาอีกนะคะ
ใบแก่แบบนี้เราต้องเด็ดนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อใหม่ค่ะ
แล้วก็เอามาบำรุงเอาค่ะ ไม่รู้เขาเรียกชื่อพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ มาแรกๆมันไม่มีสีแบบนี้นะ เหมือนกับมันจะกลายพันธุ์เนาะ
อย่าให้เขามีใบเยอะเกินไปค่ะ อันนี้มันหักปิ๊กก็จะเด็ดออก เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อใหม่ค่ะ
นี่นะคะ แต่เราจะไม่เอาทิ้งนะ ปิ๊กจะเอาล้างแล้วก็ใส่ถุงแช่ฟรีซไว้ค่ะ ปิ๊กชอบเอาใส่แกงแคนะคะ ใบพริก หรือว่าเอามาตำใส่ พริกแกงเขียวหวานค่ะ
นี่ด้วยเนาะ วันนี้อากาศหนาวนะคะคุณผู้ชม หน้าร้อนแต่อากาศหนาว อันนี้2 ทุ่มแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็น ประเภทฟักทอง ประเภทบวบอะไรพวกนี้นะคะ ปิ๊กปลูกตรงนี้นะคะ ปิ๊กปลูกวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ใส่หญ้าแห้งใส่ปุ๋ยหมักเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้ปิ๊กเอาหญ้าที่ตัดแล้วมาถมดินไว้ก่อนแล้วนะคะ พรวนดินแล้วก็ถม ไอ้คลุมหน้าดินเขาไว้ไม่ให้หญ้าเขาขึ้นค่ะ แล้วก็ ให้เขามีความชุ่มชื้นนะคะในดิน นี่ค่ะ ตอนนี้2 ทุ่มกว่านะคะ เดี๋ยวปิ๊กจะเอาให้ดูนะ บ้านปิ๊กมีเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้อยากได้ก็มาเอานะ เมล็ดค่ะ เมล็ดผักติ้วที่คนไทยเขาเรียกผักติ้วนะคะ โอแซลนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันออกเมล็ดละค่ะ มันงามจน อันนี้ปิ๊กมันเป็นพันธุ์เกษตรนะคะ ผักติ้วที่ปิ๊กซื้อมาจากในห้างนะคะ ปิ๊กซื้อเมล็ดผักเมล็ดพืชมาจากเมล็ดพืชผักมาจากในห้างแล้วก็เอามาหว่าน แรกๆปิ๊กก็ไม่รู้จักนะ ปิ๊กก็นึกว่าเป็นผักไอ้อะไรนะ ผักโขมใบพายที่แบบที่เมืองไทยเรากินกันนะคะ ผักโขมป้อมอาย แต่ว่าเป็นก้านยาวๆเหมือนใบพายเรือนะคะ ปิ๊กก็ซื้อมาก็หว่านเยอะๆเนาะ ตอนรู้ทีหลังว่ามันเป็นผักที่มีรสเปรี้ยว เห็นคนไทยเขาเรียกว่ากันว่าผักติ้วผักติ้วนะคะ ปิ๊กชอบเอาใส่แกงปลาค่ะ แกงส้มใช้แทนส้มป่อยนะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ปิ๊กจะเก็บเมล็ดมันนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นต้นแก่นตะวันค่ะ แก่นตะวัน ว่าจะตัดออกนะ เพราะมันเยอะเกินไป
ค่ะต้นผักที่ปลูกไว้นั้นมีการเจริญเติบโตเร็วอย่างไรเพื่อนๆเห็นแล้วนะคะ สามารถนำไปทดลองได้ค่ะ ยังไม่ต้องเชื่อสนิทใจนะคะ ต้องลองก่อนนะคะ